สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ที่รามอินทรานะคะเขาบอกว่าแฟนพันธุ์แท้ของกาแฟ Dee Coffee เนี่ย ชื่อป้าหลิว หาที่อยู่ถาม call center บุกมาเลยที่รามอินทราเด็ดเขาบอกว่าอยู่ในครัว เดี๋ยวตามไปก่อนป้าหลิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะตาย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 คิดถึงจังเลยโอ้ตายตายตายอืมชื่นใจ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 คิดถึงจังเลยอ่ะ
เห็นแต่ในทีวีไม่เคยเจอเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่วันนี้ได้มาโอ้
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ ทราบมาว่าป้าหลิวเนี่ยอายุ
ค่ะ
หกสิบ กว่า
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ซื้อ Dee Coffee ในทีวี
ใช่ค่ะค่ะ
ไหนไหน Dee Coffee อยู่ตรง
ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะดีคอฟฟี่
อ๋อนี่ต้องนี่ทำกับข้าวไป
ต้อง ต้องเอาไว้ใกล้ด้วยนะเป็นยาชูกำลังเลยค่ะและสดชื่นมากเลย
แปลว่าระหว่างวันก็ดื่มแต่กาแฟดีคอฟฟี่
ดื่มค่ะค่ะค่ะต้องดื่มเลยค่ะดื่มแล้วสบายโล่งเลยแบบมันมีสมุนไพรหลายๆตัวที่ชอบเลยแล้วอ่านดูโอ้โหทึ่งเลยค่ะดูจากทีวี
แล้วก็เห็นบอกว่ายอดสั่งนี้เนี่ย สั่งทุกเดือน
ใช่ใช่ใช่
เขามีโปรโมชั่นอะไรสั่งหมด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเป็นคนทำครัวเองอย่างนี้ทุกวันเลย
ค่ะค่ะส่วนใหญ่ค่ะค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับคุณป้าว่าประทับใจอะไรกับกาแฟ
ค่ะ
Dee Coffee อ่ะไปตรงด้านนู้นดีกว่านะป้านะไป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 อ่ะเรามานั่งคุยกันหลังครัวกับป้าหลิวแล้ว
ค่ะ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 เชิญค่ะดีใจมากเลย อ่า
อะไรเป็นมูลเหตุให้ซื้อมันทุกเดือนเลยเนี่ย
ชอบมีประโยชน์มาก
ดีคอฟฟี
Dee Coffee นี่มีประโยชน์มากเลยเปรียบเทียบดูนะป้าทานกาแฟมาหลายยี่ห้อนะป้ามาดูแล้ว
่ อืม เออ
Dee Coffee นี่คุ้มนะ
อืม
มีประโยชน์มากเลย
ป้าใช้คำว่า Dee Coffee นี่คุ้ม
มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายวัยพวกเรามากเลยค่ะ
แปลว่าป้ากำลังจะบอกว่าผ่านการทานกาแฟมาหลากหลายยี่ห้อ
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยป้าอ้วนมากนะพุงพุงออกเลยแต่ในเนี้ยเนี่ยมีไหมพุงไม่มีเลยและไขข้อเมื่อก่อนเนี่ยป้าปวดหัวเข่ามากเลยป้าข้ามข้ามสะพานลอยเดี๋ยวโดนเนี่ยกลับไปบ้านปวดมากเลยนะพอตอนหลังมันหายไปแล้วเพื่อนเพื่อนก็ทักด้วยนะว่าทำไมป้า
อืม อืม โอ้ไม่มีพุงเลย สะพานลอย เออ แข็งแรงขึ้น
แรงแข็งแรงขึ้นแล้วก็กระชุ่มกระชวยขึ้นผิวพรรณดูดีแล้วก็ทำไมตัวเล็กลงเมื่อก่อนตัวมาโลเลยพุงออกฉันบอกเคล็ดลับก็ได้ฉันดื่ม
เออ
Dee Coffee เธอลองดื่มดูมั่งตีบอกลองชิมดูก่อน
ซื้อเป็นโปรโมชั่น
เออโปรโมชั่นแล้วราคาเนี่ยจับต้องได้
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ค่ะค่ะคุณค่ะค่ะ
ๆค่ะ แล้วเจอกัน
ค่ะค่ะ